สวัสดีครับ
จักสิเอากอย
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ
จักสิเอากอยจักสิเอาหน่อไม้
เอาวิธีปอกกอยนะครับตอนนี้
หนาไปไหม
ปอกเปลือก บนาบนา มีมันหนาโหดยากมีบ้างกันนี่
มีเขียวๆอยู่ใส่สันน่ะ มีดหน่อยเขายังคิดน่ะ
ลำบ่ดีโทษปี่โทษกลอง
โอ้ย
หืม
ดี
ลำบ่ดีโทษปี่โทษกลอง
ฮะ
มีดหน่อยอีแบกอยู่ใส่
จักแล้ว มาเลยครับผม หัวหนึ่ง มีปอกกอยนะครับเดี๋ยวเราไปหามีดใหม่ก่อน ไอ้อ้อยถะ กดมีดกันบัน มาขั้นขาเถอะ
โอ้ย ยังบ่ได้จักหัวอยู่คันล่ะ
เอาเนี่ยนี่ไปขูดได้หรอ
โอ้มันสิไปได้ บ่หมู่กูดอก
คืออยู่
มาแล้วมาแล้ว ตัวมุมยังไงอยู่เนี่ย
เอ้า
เนียง โอ้ย
อันนี้เห็นหัวใหญ่เลยเฮา
หนุ่มเรียกแข็งขันได้ดิ ของเสียบ แต่ก่อนสิเสียบเหม็นแน่จังหน่อย แม่นบ่ยาย
บ่เหม็นเด้อของเฮา ของเฮาบ่เหม็นเด้
ว่าตอนมักตอนหนามัน
น้ำมันก็
ว่าแล้วแล้วบ่เหม็น
กินซ้ำนั่นล่ะ ถ้ายังมักน้ำยังเหม็นอยู่ก็คือเพียงได้กอยก็เหม็น
นั่นนี่แนวทบมือเอาอยู่บ่ ทบมือทุบอัน
แล้วเราจะนอน
บ่ ของเฮาถุงอันนั้นนะถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกอยู่เครื่องถุงมันตัวอยู่นี่ย้อยอยู่เห็นอยู่ไหนเห็นมันตัวเก็บของ
เอาอยู่บ่
แล้วไปแล้วจะแล้วละยาย เข้ามาดูใกล้ๆนะครับคุณมี่ ไหนครับซูมเข้ามาก็ได้ครับผม กอยครับกอยกอยไปบ่เคยเห็นของมึงนะครับเด้อ คือวิธีการทอดล่างแล้วเขาก็มาปอก
บ่ทันได้ล้างกะละมังเลย
เออ เนี่ย ใส่หลบเนาะ
แล้วเขาสิล้างอยู่เดี๋ยวไง
จังเอาน้ำใส่นี่วันนี้ มาซับครับ ถือว่าซับตอนบางแห้งนะมันสิมุนนะครับ
อยากปอกหัวกลมๆ ปอกง่าย
เอาหัวกลมๆ ให้ลุงอ้วนปอกนั่น
ยังนะพ่อ
กินน้ำ
จ้า
กินน้ำ นี่
เอาลุงอ้วนกับลูกไปปิดก่อนที่จะข้าวเดียว ก็ถ่ายคลิปให้เจ้าของอยู่ บ่ต้องปิดหัน พ่อปิดอันนั้นเลย แล้วลูกสิเอาน้ำ เอาน้ำมาพี่ เอาน้ำมาใส่นี่ เปิดอันนั้นก่อน เปิดอันนั้นก่อน
โอ้ย มองทางเขาเข้าทางที่พวกเขาเนาะ
ไม่คงสิว่า
ล้างถังดำน่ะ น้ำถังนี่เอามาใส่
ถังดำ
ถังน้ำเงิน
นี่ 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 ถังดำนี่ เอามึง
มันดำ
ใส่ถังดำ
มันดี แต่มันดำไง มันเป็นคราบดำ
โอ้
นั่นแหละเขาเอิ้นถังดำ
เป็นหยังก็
ที่ว่าดึงออกมาอยู่ตรงนี้จะตกเยอะ โอ๊ย ถังกับโบราณนี่ขี้ดิน ปากถังน่ะ โอ้ย
ล้างลงเลย กูไปสิล้างเอาไป
ล้างที่ตู้มีอยู่รอบนึง เพราะว่าอยู่นี่ก็มีดินด้วยกัน
ล้างเลย
ที่สิล้าง
ไปเลย ล้างไปโลด ล้างเอาดิน ล้างถังนั่นเอามา ว่าสิช่วยให้ถังนั่นแกนั่น มันก็ว่างลงสิ
สวัสดีครับ เข้ามาต่อนะครับ จากฝานเปลือกแล้ว ปอกเปลือกเรียบร้อยก็มาฝาน มาสับ เอาหนาๆ แน่บ่ยาย
บ่หนาปานใด
เออ เอาหนาแห้งนะครับ แต่สีก็ใหญ่หน่อย ซอยกันฝาน โอ้ เซียนทว่าผม สังเกต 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 ตุ๊บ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  นี่ของแต่ติดนะครับ เดี๋ยวซูมไปไกล ก้อย ก้อยเหลืองนี่ยังก้อยข้าวเจ้าบ่
ข้าวเจ้า
สีขาว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ฝานอย่างนี้ ฝานอย่างนี้
โอ้เร็วจังเลยสับปั๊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 บ หน่อยหน่อย ไปเมือง ว้าครับ เครื่องมือเพื่อนว้าจุบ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  โอ้ ธรรมดาว่าธรรมดา นะครับเรื่องก้อยเฮาครับเหลืองงามเลย
บ่มีแนวฟานคือเขาเจ้าเด้
ใส่อันมีดอันนี้โหลด
เขาเจ้าก็มีสไลด์เอา
เอามีดซับซับซับเอา
มีสองก้มเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดแนวเนาะเขาฝนเอา เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดเขาเจ้ามีแนว
อันนี้เนี่ยสไลด์เนาะก็จับสไลด์สไลด์เอาโหลด ครับทำได้ สองเท่า เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็เถียงกันอีกดอก บอกน้องใหม่ก็เถียงกันมาสอน เถียงเนี่ยเถียงอีกอยู่ บอกน้องใหม่ ในการน้องใหม่มันปอกแล้วครับผม เอาไม่โจทย์ ตาจิต
ขาแฮมขี้อยู่
ขากะบ่เป็นปกติเนี่ยเพิ่นว่าขากะเจ็บ นี่ครับ ที่เฮาเฝ้าหน่อไม้ เอามึงหน่อไม้ครับผมอันนี้คือต้มหน่อไม้ เด้อนี่หน่อไม้โจดนะครับหน่อไม้โจด หน่อไม้โจดหน่อไม้โจด สองหม้อหน่อไม้เฮา ต้มฟืนกับต้มถ่านถ่านกับฟืนฟืนกับถ่าน ฝนก็สิมาอีกบ่จักสิครึ้มมาอีกแล้วยายพุ่นทางพุ่น
ลุงเกลือไว้ในท่อนหัวที่ทางใส่อยู่ที่บดห่อ
เออ นะครับเหลืออีกอยู่โอ้ เหลืองงามดีว่าซั่น ครับ เหลือง เหลืองแห้ง โหยเกลือไปพร้อมนะครับ แช่จักมื้อยาย
3 คืน
แช่เกลือ3 คืน
แช่น้ำอีก
แช่น้ำอีก3 คืน
5 คืน
5 คืนประมาณอาทิตย์หนึ่งครับได้
7 มื้อ
7 มื้อ
8 มื้อแล้วแช่เกลือสาม
คือเป็นแนวนี้
บ่เป็นหยังมันดำมันก็เข้าล่างออกมันก็แล้ว
โอ้ยเป็นบุญเลย
แม่ง
ก็เอาออก
เป็นแม่ง
อันนั้นดอกว่ามัน
ใส่เกลือนะครับ
โดนแล้ว
เกลือ ใส่เกลือเข้าไป สะเกลือสะเกลือละยายพูด หมักเกลือแช่เกลือ เฮ็ดบ่ดีก็สิเหม็นบ่ยาย
บ่พอเกลือ
คันดีบ่ บ่พอเกลือก็สิเหม็น เฮ็ดบ่เป็นก็คันนะครับ
เบื่อพุ่นแหล้ว แซ่บ่จืด
แช่บ่เป็นแช่บ่ดีบ่จืดบ่เนี่ยก็เข้าโรงพยาบาลได้เด้แม่นบ่
ได้ บ่อยากเข้าก็กินตำกับปูดิบ
<laughs> กินตากระปูดิบ
พ่อแม่เพิ่นว่าก็เจ้าบ่ตาย
นี่ครับผม โอเคครับผมเนี่ยครับคือกรรมวิธีของเรา
ไม่ตอน
แต่ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายหน่อยนำเด้อ กับตาสิทธิ์ โอ้มาเฮ็ดตอนใหญ่ดีเลยดิ โอ้ปาดเครื่องแหน่จักเครื่องหนึ่ง
โอ้ยมันก็น้อยเองมันงาม
ว่า ซับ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 โอ้ชำนาญขนาดเด้ ฝีมือคุณนายหน่อยโอเคครับ สวัสดีครับ